สวัสดีกรุงพนมเปญครับแหมย่างเข้าสู่วันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะ มาอยู่ที่นี่ก็ หนึ่งสัปดาห์เต็มๆละนะครับ ถ้านับรวมเดินทางมาศุกร์ที่ห้านะครับ เข้าสู่วันที่แปดของหลี่หมิง ตอนนี้เตรียมตัว กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะกลับคืนวันที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้มวยหยุด ฟุตบอลเมื่อวานก็เตะกันไป แต่ว่า วันนี้ครับ หลี่หมิงเนี่ย เช้าก็ออกไปวิ่งนะครับ ออกกำลังกายที่ โตเลสาบนะฮะ วิ่งออกกำลังกาย ปั๊บนะครับ กลับมา ไปตีแบดเดี๋ยวชมการตีแบดของหลี่หมิงท้าดวลกับพี่น้องชาวเขมรนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือพอกลับมาโรงแรมครับ เจอคุณ ปาร์ค ฮังซอนะครับ อดีตกุนซือทีมแชมป์ซีเกมของเวียดนามสองสมัยนะครับ ทักทายครับยิ้มแย้มดีมากนะครับ แล้วก็เขากำลังจะไปตีกอล์ฟนะครับ หลี่หมิงคุยสั้นๆกับเขามีประเด็นอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวไปฟังกัน เลยครับ
No, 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 no.
Retire you back home
Yeah, yeah.
Korea.
Uh, Hanoi stay in Korea. Maybe
Mm.
Hanoi working is uh, uh okay.
Good luck, good luck team.
Uh, okay, then okay, thank you.
Yeah, yeah. The next uh, final Thailand Vietnam.
Very good.
Ah, good, good game.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
จากนั้นหลี่หมิงก็วันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวจะออกไป สนามมรดก เดโช แต่ว่าโอ้โหฝนตกหนักครับในช่วงประมาณ เก้าโมงเศษๆตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ แล้วก็ ตาบเลโซนโตเลสาบเนี่ยนะครับ น้ำลดลงไปเยอะมากเป็นประวัติการครับ คนที่นี่เขาบอกครับก็ เป็นภาวะ โลกร้อนภัยแล้งนะฮะ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้มีฝนเริ่มมีฝนละนะครับ แล้วก็ชมภาพดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันครับ แม่หลี่หมิงเนี่ยท้าดวล ตบ กับพี่น้องเขมรกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตาม
Ờ, khó đó.
นี่เป็นคลิปที่หลีหมิงทำในช่วงเช้านะครับของวันที่ สิบสอง วันศุกร์ละนะฮะบ้านเราก็นับถอยหลังจะเลือกตั้งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิป นะฮะแต่ละคลิปเนี่ยหลีหมิงตัดต่อเองเนี่ยใช้เวลาร่วมๆชั่วโมงหนึ่งครับหลังจากที่รวบรวมเขียนบทภาคภาษาไทยนะฮะแล้วก็ใส่พวกภาพต่างๆนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปวันช่วงบ่ายนะครับจะเป็นคลิป เกี่ยวกับทีมมวยของเขมรนะครับเที่ยวนี้เนี่ยแม่เขาเข้าชิงทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับไม่เคยมีมาก่อนครับมวยสากลสมัครเล่นของกัมพูชาแล้วก็เขานักมวย โอนสัญชาติมานะครับจากที่ไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งพูดบ่อยเดี๋ยวเบื่อแต่ขอบคุณนะครับขอบคุณ